สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้ก็มาพบกับครูบีนะคะในรายวิชาวิทยาศาสตร์ วันนี้เราก็จะมาพูดกันในเรื่องลักษณะภายนอกนะคะ ลักษณะภายนอกที่ใช้ในการจัดกลุ่มพืชดอก และชนิดของพืชดอก เพราะฉะนั้นเราจะมาดูนะคะว่าลักษณะภายนอกที่ใช้ในการจัดกลุ่มพืชดอกเนี่ยมีอะไรบ้างใช่ไหมคะ เดี๋ยวครั้งที่แล้วเนี่ยเราพูดในเรื่องพืชใบเลี้ยงเดี่ยวและใบเลี้ยงคู่ไปแล้วใช่ไหมคะยังจำได้อยู่ไหมเอ่ย และชั่วโมงก่อนหน้านั้นก็จะเป็นในเรื่องโครงสร้างภายนอกของพืช เรารู้แล้วว่าโครงสร้างภายนอกของพืชมีอะไรบ้าง ใบพืชใบเลี้ยงเดี่ยว พืชใบเลี้ยงคู่มีอะไร ลักษณะเป็นแบบไหน มีใบเป็นอย่างไรใช่ไหมคะ แล้วก็เดี๋ยวในชั่วโมงนี้นะคะ จะมาต่อจากครั้งที่แล้วเลยว่า ในเมื่อเราดูใบเลี้ยงเดี่ยวและใบเลี้ยงคู่เป็นแล้ว ยังจำได้อยู่ไหมคะว่าใบเลี้ยงเดี่ยวและใบเลี้ยงคู่คืออะไร อ่า เดี๋ยวคุณครูจะมาทวนให้ก่อนนะคะว่าในส่วนที่เป็นคำว่าพืชใบเลี้ยงเดี่ยวและใบเลี้ยงคู่ เราดูจากอะไรดูในรูปแบบไหน อ่า เดี๋ยวเรามาดูรูปภาพพร้อมกันเลย อ่ะ ดูในภาพที่หนึ่งนะคะ ในภาพที่หนึ่งนักเรียนเนี่ยจำได้อยู่ไหมคะว่า เอ๊ะ ลักษณะของต้นนี้คือต้น ต้นอะไรนะ ต้นมะเขือใช่ไหมคะ ถ้าลักษณะของต้นมะเขือเป็นแบบนี้ บางคนบอกว่าอาจจะดูที่ลำต้น บางคนบอกว่าอาจจะดูที่ลักษณะของใบใช่ไหมคะ หรือบางคนบอกว่า เอ๊ะ ถ้ามันมีดอกเนี่ยแสดงว่ามันน่าจะจัดไว้ในส่วนไหน และมีดอกหรือว่าจำนวนกลีบดอกที่มากกว่าอะไร อ่า ยังจำได้อยู่ไหมคะ ในส่วนที่เป็นพืชใบเลี้ยงเดี่ยวและใบเลี้ยงคู่ นักเรียนจำได้ไหมคะว่า ถ้าเป็นลักษณะ เป็นลักษณะของพืชใบเลี้ยงเดี่ยวเนี่ย ลักษณะเนี่ยใบจะเป็นใบยังไงคะ จะเป็นใบวงกลม จะเป็นใบที่มีขนาดกว้าง หรือว่าจะต้องเป็นใบที่มีขนาดแคบ อ่า ยังจำได้อยู่ไหมคะ อ่า ถ้าใครยังจำได้อยู่ เดี๋ยวเรามาดูในภาพต่อไป แต่ถ้าใครยังจำไม่ได้ว่า เอ๊ะ แล้วลักษณะเส้นใบหรือว่าลักษณะใบที่ว่าเรียบแล้วใบแคบเนี่ยเป็นแบบไหน เราสามารถกลับย้อนไปดูในวิดีโอที่ผ่านมาได้ก็คือในเรื่องของพืชใบเลี้ยงเดี่ยวและใบเลี้ยงคู่ โอเคไหมคะ เดี๋ยววันนี้ครูบีจะจะพูดในภาพรวมก็คือองค์ประองค์ประกอบของแต่ละภาพ ว่าลักษณะที่เราเจอเนี่ยเป็นลักษณะภายนอกที่เราพบเห็นเนี่ยมีอะไรบ้าง แล้วก็มีลักษณะเป็นแบบไหน โอเคไหมคะ อ่ะ มาดูในภาพที่สองกันเลย ภาพที่สองก็คือต้น อ่า ภาพที่สองก็คือต้นไผ่ นักเรียนสังเกตต้นไผ่และต้นมะเขือให้ดีนะคะว่า เอ๊ะ ตั้งแต่ภาพที่หนึ่งไปจนถึงภาพที่สิบ ให้นักเรียนสังเกตภาพให้ดี เพราะเราจะมีการทำกิจกรรมท้ายจากสิ่งที่เราเรียนนี้ วันนี้มีกิจกรรมที่ต้องทำในแบบฝึกหัดนะคะ เพราะฉะนั้นตั้งใจฟังแล้วก็ฟังให้ดีนะคะว่าแต่ละภาพเนี่ยลักษณะที่เราจะต้องสังเกตเนี่ยสังเกตจากอะไร ต้องดูจากส่วนไหน อ่ะ บางคนบอกว่าหนูดูไม่เป็นว่าลักษณะใบเป็นยังไง ถ้าใครดูใบไม่เป็น ดูลักษณะใบไม่เป็นเนี่ย เราอาจจะดูส่วนที่เป็นอะไรได้คะ อ่า อาจจะดูส่วนที่เป็นลำต้นได้ เพราะฉะนั้นคุณจำได้ไหมคะว่าส่วนที่เป็นลำต้น ถ้าลักษณะลำต้นที่เราเห็นเป็นข้อป้องชัดเจนแบบนี้ เห็นเป็นข้อเป็นป้องเลย เห็นเป็นป้องที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อย่างเงี้ย เราเห็นชัดเจนแบบนี้ เราสามารถแยกได้หรือยังคะว่าพืชชนิดเนี้ยน่าจะเป็นพืชใบเลี้ยงเดี่ยว หรือว่าเป็นพืชใบเลี้ยง คู่ อ่า ติ๊กตอก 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 ลองหาคำตอบไว้นะคะ เดี๋ยวมาดูภาพต่อไปกันเลย อ่า ภาพนี้คุ้นชินไหมคะ คือภาพของ อ่า เป็นภาพของต้นกุหลาบ เพราะฉะนั้นต้นกุหลาบเนี่ย นักเรียนหนึ่งเลย นักเรียนสังเกตว่าดอกกุหลาบที่เราเคยซื้อมาเนี่ย เคยแกะออกมาแล้วนับจำนวนกลีบของมันไหมคะ จำนวนกลีบดอก อ่า เคยนับจำนวนกลีบดอกข้างในไหม หรือสอง ลักษณะใบของดอกกุหลาบเนี่ยเป็นยังไงคะ ลักษณะเป็นเรียวไปกับขนานด้วยกัน หรือว่ามีลักษณะเป็นใบที่มีขนาดกว้าง มีลักษณะเป็นร่างแหหรือว่าเรียงไปพร้อมกันเลย อ่า อันนี้คือส่วนที่เราจะต้องสังเกตนะคะ ต่อไปภาพที่สี่ อ่า ภาพที่สี่ เอ๊ะ ภาพนี้คือภาพอะไรนะ คุ้นไหมเอ่ย อ่า ภาพที่สี่ก็คือภาพของต้นโพนะคะ เพราะฉะนั้นภาพของต้นโพเนี่ย นักเรียนก็ดูว่า อ๋อ ลักษณะต้นเนี่ยมีขนาดใหญ่ละ แน่นอน ถ้าเราเห็นว่าลักษณะต้นเป็นขนาดใหญ่เนี่ย เราจะเห็นเป็นข้อป้องแบบนี้ไหมคะ อ่า ลองเปรียบเทียบสองภาพนี้ดูนะคะว่า ระหว่างไผ่กับโพ ไผ่กับโพเนี่ยลำต้นจะแตกต่างกันอย่างไร สอง ลักษณะใบของสองต้นเนี้ยเป็นอย่างไร แล้วเราลองลองนำใบของโพมาเปรียบเทียบของ ใบของกุหลาบดูนะคะว่า เอ๊ะ ใบของโพ ใบของกุหลาบ หรือว่าใบของมะเขือ มะเขือ หรือว่าใบของไผ่ มีลักษณะใบหรือว่าลักษณะที่เราพบเจอหรือว่าเห็นเนี่ยเป็นอย่างไร มีส่วนไหนที่คล้าย มีส่วนไหนที่อ๋อใกล้เคียงกัน หรือว่าไปในรูปแบบเดียวกัน นักเรียนลองสังเกต สังเกตส่วนที่เป็นใบ สังเกตส่วนที่เป็นลำต้นให้ดีนะคะ ต่อไปไปดูภาพที่ห้าพร้อมกันเลย อ่า ภาพที่ห้าก็คืออ้อยนะคะ เพราะฉะนั้นอ้อยเนี่ย อ่ะ ถ้าเป็นภาพเนี้ยขึ้นมาละ สิ่งที่เราเห็นชัดเจนที่สุดเลย เราเห็นส่วนไหนคะ ถ้าคุณครูเอาภาพนี้ขึ้นมาเห็นชัดเจนเลย อ่า เราก็ไปดูส่วนที่เป็น เป็นอะไรคะเนี่ย อ่า เป็นลำต้นใช่ไหมคะ ว่าลำต้นเนี่ยสิ่งที่เราเห็นชัดเจนก็คือมันเป็นอะไร อ่า มันมีข้อป้อง นอกจากดูข้อป้องไม่พอละ เราต้องมาดูส่วนที่เป็นลักษณะเป็น เป็นใบใช่ไหมคะ ดูส่วนใบด้วย อ่า ต่อไปนอกจากอ้อยแล้ว เราก็มาดู เอ๊ะ อันนี้ต้นอะไรนะ มีสีเขียวๆตรงนี้ด้วยเนี่ย ผลอะไรเอ่ย อ่า มันก็คือต้นพริก เพราะฉะนั้นคุณลองดูนะคะ นักเรียนลองดูนะว่า ไอ้ต้นพริกเนี่ย ลักษณะลำต้นเนี่ย มันก็คือเป็นอย่างนี้เลย เห็นข้อป้องชัดเจนไหม หรือว่าลักษณะส่วนใบที่เรามองเห็นเนี่ย ใบของพริกเนี่ยเป็นอย่างไร โอเคไหมคะ ต่อไป ดูรูปภาพต่อไป เป็นภาพที่อะไรแล้วเอ่ย ภาพที่หกหรือภาพที่เจ็ดแล้ว เป็นภาพที่เจ็ดแล้วนะคะ อันนี้ก็คือต้นมะม่วง นักเรียนสังเกตต้นมะม่วงให้ดีว่า ถ้าส่วนเนี้ยเป็นลำต้น เราเห็นลำต้นของมะม่วงเนี่ย เหมือนกับลำต้นของอ้อยไหม ที่เห็นเป็นข้อเป็นป้อง อ่า หรือสอง เราจะดูในส่วนที่เป็นใบ นอกจากใบจะเป็นแบบนี้ หรือว่าใบจะเหมือนกับใบของต้นพริก โอเคไหมคะ อันนี้คือส่วนที่เราจะต้องสังเกต คือรูปภาพที่เราจะต้องสังเกตทั้งสิบภาพ อันนี้เจ็ดภาพแล้วนะคะ ต่อไป ดูในส่วนที่เป็นภาพที่แปด ภาพที่แปดก็คือต้นมะพร้าว นักเรียนต้องดูตั้งแต่ส่วนต้น นะ ดูส่วนต้น ดูส่วนกิ่งก้าน ดูส่วนใบ และถ้าเราดูส่วนที่เป็นต้นลำต้นกิ่งก้านใบแล้ว เราจะต้องไปดูส่วนรากด้วย อ่า ยังจำได้อยู่ไหมคะว่า เอ๊ะ แล้วรากที่คุณครูพูดถึงเนี่ย ต้องดูมาจากอะไร อ่า ไปดูต่อไปเลยนะคะ ต่อไป อันนี้คือเป็นต้นกล้วย เป็นภาพที่เก้าแล้วนะคะ ภาพที่เก้าก็คือต้นกล้วย นักเรียนลองดูนะคะว่าลักษณะของต้นกล้วยเนี่ย ลำต้นเป็นแบบไหน ลักษณะใบของต้นกล้วยเนี่ย เราเห็นชัดเจนหรือเปล่า มีใบเป็นยังไง มีใบที่ขนาน ใบเรียว ใบแคบ หรือว่ามีลักษณะเส้นใบที่มีลักษณะเป็นร่างแห อ่า ลองสังเกตดูดีๆนะคะ ต่อไปภาพสุดท้าย ภาพสุดท้ายวันนี้ก็คือหญ้า อ่า รู้จักหญ้าไหมคะ อ่า หญ้า ต้นหญ้านั่นแหละค่ะ ดูสังเกตลักษณะลำต้นนะคะ อ่ะ คุณครูให้ลำต้นที่เราถอนมาแล้ว ลำต้นเป็นแบบนี้ มีลักษณะใบของหญ้าเป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้นนักเรียนสังเกตให้ดีนะคะว่า หนึ่ง นอก นอกจากที่เราจะดูในส่วนที่เป็นใบ ดูในส่วนที่เป็นลำต้น หรือบางคนอาจจะจำได้ว่าต้น ต้นไม้แต่ละอย่างที่คุณครูให้มาเนี่ย ยังจำได้อยู่ไหมคะว่า ถ้ามีกลีบดอก มีกลีบดอกจำนวนสามหรือมากกว่าสามเนี่ย อาจจะจัดไว้ในส่วนที่เป็นพืชใบเลี้ยงเดี่ยว อ่า แต่ถ้ามีจำนวนกลีบดอกที่มากกว่าสี่ มากกว่าสี่ มากกว่าห้าขึ้นไปอย่างเงี้ย หรือว่าทวีคูณมากขึ้น มีจำนวนกลีบดอกที่มากขึ้น จำไว้นะคะว่าสิ่งสิ่งนั้นน่ะ หรือว่าพืชชนิดนั้นน่ะ ต้องจัดเป็นพืชใบเลี้ยงคู่ อ่ายังจำได้อยู่ไหมคะ ใบเลี้ยงเดี่ยว ใบเลี้ยงคู่ ถามว่าในส่วนต่างๆ พืชทั้งสิบชนิดที่คุณครูยกตัวอย่างมาเนี่ย นอกจากเราจะดูลำต้น นอกจากจะดูจำนวนกลีบดอก นอกจากเราจะดูใบแล้ว แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องดูแล้วก็ห้ามลืม ถามว่าถ้าในภาพไม่มีมา คุณครูไม่ได้ คุณครูไม่ได้ให้ส่วนที่เป็นรากมาเลย เราจะใช้วิธีการไหนสังเกตได้คะ อ่ะ อย่างเช่นครูบียกตัวอย่างเป็นหญ้า เราจะรู้ได้ยังไงคะว่าหญ้าที่คุณครูเลือกมาเนี่ย จัดไว้ว่ามีลักษณะเป็นแบบไหน เป็นรากแก้ว หรือว่าเป็นรากฝอย อ่า จำได้อยู่ไหมคะ เป็นรากแก้วหรือว่ารากฝอย อ่า ถ้ามีลักษณะใบแบบนี้ จำไว้นะคะว่า ถ้ามีลำต้นเป็นข้อป้อง มีใบที่เรียวหรือว่าขนานไปด้วยกันเนี่ย ลักษณะรากเนี่ยจะเป็นรากฝอย แต่ถ้าต้นพืชชนิดไหนหรือว่าต้นไม้ชนิดไหนเนี่ย มี อ่า มีลำต้นที่เป็นยังไงคะ มีลำต้นที่เป็นขนาดใหญ่ เราไม่ได้มองเห็นข้อป้องชัดเจน รู้ว่ามีลำต้นขนาดใหญ่ แล้วใบเนี่ยกว้าง นอกจากใบกว้างไม่พอนะคะ ลักษณะของเส้นใบเนี่ยจะต้องมีลักษณะคล้ายๆกับร่างแห ให้เราสังเกตไว้ว่าถ้าลักษณะแบบนั้นน่ะ ลักษณะรากเนี่ยจะเป็นรากแก้ว ถ้าไม่ใช่ข้อป้องเนี่ยจะเป็นรากแก้ว แต่ถ้าต้นพืชชนิดไหนเนี่ยมีลักษณะเป็นข้อป้องที่ชัดเจนเนี่ย เราจะจัดไว้ในส่วนที่เป็นรากฝอย โอเคไหมคะ อ่า เราก็จำรูปภาพทั้งหมดสิบภาพให้ได้นะคะ ว่าแต่ละภาพคืออะไร ถ้านักเรียนจำรูปภาพแล้วนักเรียนก็เอามาทำในส่วนที่เป็นแบบฝึกหัด วันนี้คุณครูก็มีแบบฝึกหัดมาให้เราทำอยู่หนึ่งหน้า เป็นแบบฝึกหัดที่ต่อยอดมาจากในเรื่องใบเลี้ยงเดี่ยว ใบเลี้ยงคู่ในครั้งที่แล้วนะคะ แล้วก็พูดมาจนถึงในชั่วโมงนี้ อ่า โดยการที่ อ่า หนังสือแบบฝึกหัดเล่มนี้นะคะ แบบฝึกหัดที่เราใช้เรียน อ่า เปิดไปในหน้าที่สิบสี่ ในเมื่อนักเรียนเปิดไปหน้าที่สิบสี่แล้ว มันก็จะเชื่อมโยงกันเห็นไหมคะ ในครั้งที่แล้วเนี้ยเราดูในชนิดที่เป็นของพืชดอกที่เป็นใบเลี้ยงเดี่ยว แล้วก็ใบเลี้ยงคู่ใช่ไหมคะ ทีนี้เราจะมาดูว่าแล้วในการจัดกลุ่ม ในการจัดกลุ่มลักษณะภายนอกที่เราใช้เนี่ย หนึ่ง ส่วนที่เป็นราก สอง คือส่วนที่เป็นลำต้น และสาม คือส่วนที่เป็นเส้นใบ ลักษณะแต่ละอย่าง หรือว่ารูปภาพที่คุณครูให้ไปทั้งหมดสิบภาพเมื่อกี้ ลักษณะแต่ละอย่างเป็นอย่างไร มีอะไรบ้าง แต่อย่าลืมนะคะว่าก่อนที่เราจะมาทำสิบข้อตรงนี้ แล้วก็สรุปตรงนี้ เราจะต้องตั้งสมมติฐานขึ้นมาก่อน ถามว่าสมมติฐานตรงนี้เราต้องตั้งให้สอดคล้องกับอะไรคะ จำได้ไหม อ่า สมมติฐานที่เราจะต้องตั้งขึ้นมาจะต้องสอดคล้องกับเรื่องที่เรากำลังจะเรียนอยู่ ถามว่าเราเรียนในเรื่องลักษณะภายนอกในการจัดกลุ่มพืชดอก ถามว่าเราจะไปตั้งสมมติฐานที่เป็นในเรื่องของ อ่า รากอย่างเดียวได้ไหมคะ น่า เราจะไปตั้งสมมติฐานที่เกี่ยวกับ ใบอย่างเดียวได้ไหมคะ อ่า เราจะต้องตั้งสมมติฐานให้สอดคล้องกับชื่อเรื่อง อย่างเช่น อ่ะ ตัวอย่างที่คุณครูยกให้มา อย่างเช่น สมมติฐานเนี่ยครูบีอาจจะบอกว่าเราอาจจะใช้ลักษณะภายนอกใช่ไหมคะ เราอาจจะใช้ลักษณะภายนอกของพืชเนี่ย ลักษณะของพืชดอกเนี่ยเป็นเกณฑ์ ถามว่าลักษณะของพืชดอกเป็นเกณฑ์ เป็นเกณฑ์ไม่พอเราอาจจะใช้ อ่า รวมกันหรือว่าร่วมกันในการจัดกลุ่ม ถามว่าในการจัดกลุ่ม จัดกลุ่มของอะไร ในการจัดกลุ่มของพืชดอกใช่ไหมคะ อ่า อันนี้ก็คือตัวอย่างสมมติฐานที่เราตั้งขึ้นมา แล้วทีนี้มาดูนะคะ บางคนบอกว่า เอ๊ะ แล้วหนูจะเขียนยังไง แล้วหนูจะเติมตัวเลข หรือหนูจะต้องติ๊กถูกผิด หรือว่าต้องทำอะไรลงไป คุณครูก็มีตัวอย่างมาให้ดูหนึ่งข้อ อ่ะ มาดูนะคะว่าชื่อของพืชดอกที่คุณครูยกตัวอย่างมาให้เนี่ย คืออะไร ตามจริงแล้วในส่วนตรงนี้นะคะ คุณครูจะให้เราเนี่ยสำรวจจากบริเวณบ้านหรือว่าบริเวณที่อยู่ภายในโรงเรียน ถ้าเราเปิดเรียน แต่ว่าในส่วนที่เราเรียนวิดีโอหรือว่าเรียนออนไลน์แบบนี้ คุณครูก็เลยลองยกตัวอย่างมาให้เราลองดูซิว่าภาพที่คุณครูให้มาเนี้ยเราจะสามารถแยกลักษณะภายนอกได้เป็นอย่างไรบ้าง อ่ะ อย่างเช่นตัวอย่างภาพที่หนึ่ง อ่ะ อย่างเช่นครูบียกตัวอย่างเป็นตะไคร้ นักเรียนรู้จักตะไคร้ทุกคนใช่ไหมคะ อ่ะ ถ้านักเรียนรู้จักคำว่าตะไคร้ นักเรียนลองดูก่อนเลยเลยว่า เอ๊ะ ตะไคร้เนี่ย ลักษณะราก ลักษณะลำต้น ลักษณะใบ น่าจะเป็นอย่างไร อ่ะ ตอนนี้ครูบีบอกว่า เอ๊ะ ตะไคร้ ครูบีอาจจะข้ามมาในส่วนที่เป็น ดูในส่วนที่เป็นอะไรคะ ใบ อาจจะดูในส่วนที่เป็นลำต้นก่อนใช่ไหมคะ ว่า เอ๊ะ ตะไคร้น่าจะเป็นอย่างไร น่าจะมีรากแบบไหน อ่ะ ทีนี้คุณครูก็บอกว่า เอ๊ะ ตะไคร้เนี่ย นอกจากมีลักษณะใบที่เป็นไงคะ ใบยาว ใบขนานไปด้วยกัน แสดงว่าถ้าใบขนานไปด้วยกันเนี่ย จะต้องจัดไว้ในส่วนที่เป็นรากอะไรคะ อ่า ก็จัดไว้ในส่วนที่เป็นคำว่ารากฝอย ตรงนี้เราก็เขียนว่าเป็นรากฝอยใช่ไหมคะ ต่อไปเราก็มาดูส่วนที่เป็นลำต้น ในเมื่อเรารู้แล้วว่าเป็นรากฝอย เราก็ต้องมาดูต่อว่า เอ๊ะ แล้วลำต้นตรงเนี้ยเป็นแบบไหน อ่า ลำต้น อ่า ครูบีก็บอกว่าลำต้นของตะไคร้เนี่ยมีลักษณะเป็นข้อป้อง อ่า เราก็จะเห็นเป็นข้อป้องใช่ไหมคะ นอกจากเป็นรากฝอย มีข้อป้องละ ทีนี้เราก็ไปดูต่อ เอ๊ะ เป็นข้อป้องไม่พอ เราต้องดูในส่วนที่เป็นใบ มีใบเป็นอย่างไร ใช่ไหมคะ อ่ะ มีใบก็คือเส้นใบเป็นยังไงคะ เส้นใบของตะไคร้ก็คือขนานไปด้วยกันใช่ไหมคะ อ่า เราก็จะเติมประมาณนี้ก็คือหนึ่ง ในส่วนที่เป็นชื่อ เราก็เขียนชื่อมาก่อนชื่อพืชดอกทั้งหมด สิบ ชนิดเนี่ยที่คุณครูให้ตัวอย่างในรูปภาพไป แล้วก็มาเขียนชื่อลง สอง เราก็มาเขียนว่าลักษณะรากเนี่ยเป็นรากฝอยหรือว่าเป็นรากแก้ว ต่อไปลักษณะลำต้นเราก็มาดูว่า เอ๊ะ พืชชนิดเนี้ยที่เราเลือกมาเนี่ยมีลักษณะเป็นข้อป้อง หรือว่ามีข้อป้องที่ไม่ชัดเจน หรือว่าเรามองไม่เห็น อ่า ส่วนใบ ทีนี้เราก็มาดูว่าในส่วนที่เป็นใบเนี่ย เราเห็นใบที่เป็นใบขนาน หรือว่าเป็นใบที่เป็นร่างแหใช่ไหมคะ ต่อไปส่วนสุดท้าย คือส่วนที่เป็นคำว่าชนิดของพืชดอก ในสองส่วนเนี้ยที่เป็นคำว่าพืชใบเลี้ยงเดี่ยวและใบเลี้ยงคู่ ให้เราทำหน้าที่ในการติ๊กถูกผิดนะคะ อย่างเช่นตะไคร้เนี่ยครูบีบอกว่า เอ๊ะ มันน่าจะอยู่ในคำว่าพืชใบเลี้ยงเดี่ยว ครูบีก็ติ๊กถูกในส่วนที่เป็นคำว่าพืชใบเลี้ยงเดี่ยวไปเลยค่ะ อันนี้ก็คือตัวอย่างหนึ่งข้อที่ครูบีให้มานะคะ ทีนี้ส่วนสุดท้ายจริงๆก็คือสรุปผล ถามว่าสรุปผลเราจะนำมาจากไหน อ่า เราก็นำมาจากทั้งหมด สิบ ข้อตรงนี้ เราลองดูสิคะว่าสรุปผลจากการที่เราทำกิจกรรม สิบ ข้อเนี้ย เราใช้ส่วนไหนในการจำแนก เราใช้ส่วนไหนในการแยกว่า เอ๊ะ อันนี้เป็นรากฝอย อันนี้เป็นรากแก้ว หรือเราใช้ส่วนไหนที่บอกว่าอันนี้เป็นพืชใบเลี้ยงเดี่ยว ส่วนนี้เป็นพืชใบเลี้ยงคู่ อ่า เราก็ใช้เกณฑ์ตรงนี้มา เราอาจจะสรุปบางคนอาจจะสรุปโดยการที่บอกว่า หนูใช้ส่วนที่เป็นใบเลี้ยงเดี่ยวและใบเลี้ยงคู่ อย่างเช่นใบเลี้ยงเดี่ยวเรามีอะไรบ้าง เราก็อาจจะยกตัวอย่างมา ที่มันเป็นข้อสรุป หรือเราอาจจะสรุปได้ว่า เอ๊ะ เป็นพืชใบเลี้ยงคู่เนี่ยมีอะไรบ้าง เราก็สรุปลงมาในตรงนี้นะคะ โอเคไหม อ่า และอย่าลืมนะคะ ในการทำแบบฝึกหัดทุกครั้ง ก่อนที่เราจะถ่ายรูปส่งคุณครู อย่าลืมว่าต้องเขียนชื่อ นามสกุล ชั้น ให้เรียบร้อยนะคะว่าอยู่ห้องไหน อยู่ป สี่ ทับอะไร เขียนไว้ด้านล่างหรือว่าด้านบนก็ได้นะคะ สำหรับวันนี้คุณครูบีก็เอาไว้เพียงเท่านี้ แต่อย่าลืมกลับไปดูคลิปวิดีโอที่ผ่านมานะคะ สำหรับวันนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ